อดจำนิวเคลียร์ อดจำนิวเคลียร์ เอาจนได้ อดจำ ดูดังจวบ แหม ไซส์งามๆฮะ เป็นจัมนิวเคลียร์ เมื่อกี้มันดูดผิดไปทีอะ กัดผิดนะ กัดแล้วมันไม่อยู่ รอบสองดูดดังจะลวบ จะบวบจะบวบ เรียบร้อยครับนี่ฮะ เป็นออจัม ออจัมอะไรครับ นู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  เป็นเขียดจัมฮะ นี่ฮะเป็นเขียดจัม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตูมฮะ เดี๋ยวดูไซส์โอเคเลยฮะไซส์แบบนี้ฮะ สวยงามๆครับอ๋อ เขียดจัม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตูมเหมือนอ๋อจำอยู่นั่นเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา นี่ครับสภาพใหม่ได้แค่นี้ฮะ ลกๆเลย ไม่ถึงกับรกมาก แต่ก็รกแหละ แล้วก็น้ำมันน้อย แล้วก็ผมว่าพยายามตีแบบมันจะมีแบบ ชายหญ้าอยู่ตรงนั้นตีแบบผ่านชายหญ้ามาฮะ แล้วเลาะมา มันกัดผิดไปทีแล้ว รอบสองไม่รอดครับ ด้วยเขียด จัม นับเป็นหนึ่งฮะ เขียดจัมนับเป็นหนึ่งเยี่ยมเลย